ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้ครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับปิดแท่งเทียน ไปแล้วเมื่อกี้นะครับเพื่อน <coughs> ก็เดี๋ยวมาดูราคา บิทคอยน์ใน Time Frame Week กันก่อนเลยนะครับ ภาพ Week นะครับเพื่อนก็เปลี่ยนเป็นแท่งแดงนะครับเพื่อน <coughs> โทษทีครับ เสลดเหนียว <laughs> เหนียวคอเหลือเกินนะครับก็เอาเป็นว่าปิดไปตรงโซนเอ่อหนึ่งศูนย์แปด หกแปดสี่นะครับซึ่งมันเด้งไปถึงหนึ่งศูนย์เก้ากันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนตรงนี้นะครับแท่งเทียนเนี่ยก็เป็น เสี้ยน ด้านล่างค่อนข้างเยอะนะครับก็แปลง่ายๆว่าทุบลงมามีคนรับของค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเพื่อนสัดส่วนของแท่งเทียนเนี่ยก็คือยาวเหมือนกันแต่ว่าก็มีรับของนะครับหน้าตาคล้ายกับแท่งก่อนหน้าประมาณหนึ่งเลยนะครับเพื่อนก็โดนทุบมาสองแท่งแล้วนะครับแท่งนี้แท่งถัดมาเนี่ยจะเป็นแท่งสามทหารเสือใน Time Frame Week หรือเปล่า ก็ต้องลุ้นกันดูต่อนะครับซึ่งตอนรอบก่อนนู้นนะครับเพื่อน ผมก็ลุ้นสามทหารเสือมาแล้วรอบหนึ่งนะ บอกว่าเด้งทำ all time high ชุดนี้ fail ไปนะครับชุดนี้เนี่ยก็เป็นชุดความหวังของผมอีกนะครับก็ไป short มาแล้วแหละนะจริงๆก็ short ราคาปัจจุบันนี้ด้วยนะครับแล้วก็มี มาจากโซนบนประมาณสักหนึ่งหนึ่งสองแถวๆนี้นะครับ ก็ short มาหนึ่งชุดนะครับ ตรงนี้เนาะสองชุดแหละนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะว่าแท่งนี้นะครับจะรูดลงมาหลุด หนึ่งแสน ตามที่ พี ดี ไว้หรือเปล่านะครับ อ่าประมาณนี้นะครับก็พอเปิด สัญญาณ อินดี้ขึ้นมานะก็จะมี อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน นะครับในปัจจุบันตอนนี้นะก็ มีโอกาสลงมาแย่นะครับรอบก่อนเนี่ยแท่งเทียนแท่งที่แล้วเนี่ย อี เอ็ม เอ ห้าสิบ จะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะตอนนี้ก็เด้งขึ้นมาตามแนวเทรนนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน นะก็มีโอกาสลงไป test หนึ่งแสน หรือ test แนว super trend ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ในทุกๆรอบนะเนี่ยมันจะมีจังหวะที่มันฮุบ ลงมานะครับก็คิดว่าในชุดนี้ใกล้เคียงแล้วแหละนะครับหรือบางทีมันอาจจะ sideway ออกข้างแล้วก็ค่อยๆไต่ไต่ลงก็ได้นะครับตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเลยนะว่าจะออกท่าไหน นะครับโอเคมาดูภาพ day กันต่อนะครับแท่ง day นะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ ถ้ามองใน loop ของ day เนี่ยตอนนี้ day ก็ออกแนวว่าเป็น กึ่งๆว่าอยากจะกลับมาเป็น uptrend นะเพื่อน ผมเองก็ไม่รู้นะว่าตรงนี้มันจะเด้งขึ้นไปสูงหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับก็เป็นจังหวะที่ Stochastic นะครับลงมา oversold ซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วนะแล้วก็เด้งขึ้นตรงนี้นะครับก็ถ้ามันจบขึ้นลงแล้วสมมุตินะ เอ้ยขึ้นขึ้นพูดผิดนะ ตรงนี้ก็เป็น เอ่อชุดที่เด้งเพื่อลงต่อนะครับ แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งนะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยก็อาจจะออกเป็น sideway ออกข้าง down ลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่แน่เลยนะตรงนี้นะมันอื่นๆนะ ผมก็ไปต่อไม่ค่อยถูกเหมือนกันแหละ <laughs> เอาจริงๆก็ เอ๊ะมันจะแทงไส้ลงมาตรง super trend ตรงนี้ไหมนะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ อารมณ์เนี่ย super trend week นะ มันก็อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน ตรงเนี้ย มันก็เลยอื่นๆนิดนึงว่าเฮ้ยมันจะหย่อนตัวลงมาเลยไหม หรือเนี่ยมันชุดนี้อาจจะเป็น sideway ออกข้างไปแล้วนะครับ ผมเดาว่างั้นนะ ชุดกรอบตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้นะก็มีโอกาสเด้งเป็นประมาณเนี้ย A B C ประมาณนี้นะครับ ในกรอบย่อยเราค่อยเลือกทางลงต่อหรือจะขึ้นไปตรงนี้นะครับ อ่า ตรงเนี้ยก็เดาๆไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ชุดชุดแถวตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าเรียกว่า complete ไปแล้วนะในโซนนี้นะที่เลือกทางเนี้ยเลือกลงไปแล้วนะครับ เลือกลงเรียบร้อย พอเลือกลงเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อต่อ sideway ทำกรอบแล้วก็เลือกทางซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ บอกได้ทั้งสองทางนั่นแหละนะครับ ตรงนี้นะก็คล้ายๆกับชุดตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับว่ามันจะฮุบลง ยังไงต่อนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเพื่อน ก็แนวนะครับถ้าเกิดจะเล่นนะ ถ้าเรา copy การเทรดชุดก่อนหน้ามานะครับ ตรงนี้นะก็ เด้งไปแถว อี เอ็ม เอ เก้า ยี่สิบเอ็ด หรือ ห้าสิบ ตรงนี้นะครับ ก็กด short ลงกลับมานะครับปื๊ดนะครับ ก็จะได้อาจจะได้เป็นชุดใหญ่ มองในภาพรวมก็จะเป็นชุด A B C ประมาณนี้นะครับอ่า ทีนี้ถ้าเรามโนประมาณนั้นเนาะกลับมาดูชุดภาพปัจจุบันนะครับ ชุดนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะก็ มองคร่าวๆนะว่าตรงนี้เป็นชุด ลงมาเป็น A เดี๋ยวมันเด้ง B ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลง C อ่า ถ้ามโนประมาณนี้เนาะก็แนวที่น่าสนใจ อี เอ็ม เอ เก้า จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน สามพัน โซนนี้นะ แล้วก็ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ จะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ก็เป็นราคาที่มีโอกาสเด้งขึ้นมาได้ทุกราคานะครับ ตัวนี้นะก็จะเป็นกรอบที่ Stoch อาร์ เอส ไอ Day เนี่ยอาจจะเด้งขึ้นมา overbought แล้วก็ลูดลงนะอ่า ก็เดาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วน Sto Day เนี่ยผมว่าอาจจะขึ้นมาโซน ห้าสิบ แล้วลงต่อ ถ้ามองเป็นขาลงนะครับ เดี๋ยวลองไปศึกษาในอดีต รอบที่มันลูดลงมาก่อนนะครับ ลูดก็เป็นเส้นแดงรอบก่อนหน้านะครับ อยู่ที่ประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปลายปลายปีเนาะ ตรงนี้นะครับเพื่อนก็ตอนเป็นทิ้งตัวนะครับเพื่อนนี่มันจะมีชุดประมาณตรงเนี้ย Sto ลงมา oversold นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นนะ ก็จะไปเกาะแนว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ โซนนี้นะ เออ แต่ว่า phase ของเราเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่า phase นี้มัน มันอยู่ในโซนตรงนี้แล้วไหมนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ตรงนี้มันลงมาเข้มแล้วก็มัน sideway down ลงมาเรื่อยๆเนาะอ่ะก็ลองลุ้นๆกันดูนะครับเพื่อนตรงนี้นะว่า มันเด้งขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะไปทำกรอบกรอบบนก่อน เสร็จแล้วก็เด้งลงกลับมาเนี่ย อี เอ็ม เอ เก้า อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ดโซนๆเนี้ย ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ accumulate ในโซนนี้แล้วก็เล่นเป็น run รูดลงนะครับประมาณนี้เลย โอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะใกล้เคียงเลยแหละนะก็รอลุ้นกันดูนะครับ โอเคมาดูตัวอื่นๆกันบ้างนะครับเพื่อนมาดู ก็จริงๆมันก็เด้งขึ้นกันทุกตัวนะครับเพื่อน ก็ชุดของเมื่อวานนี้เนาะ มาดู LTC กันนิดนึงนะครับ LTC เนี่ยก็เด้งขึ้นมาเป็นแท่งเขียวสองวันติดแล้วนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็จะมีแนว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะผมเองก็มองว่าตรงนี้น่าจะต้องเล่นเป็นขาลงนะครับเพราะว่าตรงนี้ ประกาศตัวเป็นขาลงอย่างรุนแรงแล้วก็ตรงนี้ถ้ามันไม่เบรกขึ้นไปข้างบนเนี่ย อืมต้องเบรกถึงขั้นเบรกหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะ ผมว่าตรงนี้ก็น่าจะมีแนวต้านค่อนข้างเยอะนะก็มาเล่นตาม short ตามแนว อี เอ็ม เอ เก้า ก็ อี เอ็ม เอ เก้า นะครับจะอยู่ที่ เอ่อ เก้าสิบห้าจุดห้า นะ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกนะครับผมว่าสามแนวเนี้ยก็น่าสนใจนะครับเพื่อนก็เด้งขึ้นไปก็เป็น scale short ไปตามลำดับแล้วกันเนาะผมมองว่างั้นนะครับ มาดู Ether กันหน่อยนะครับ Ethereum นะก็เออ เอาใจไม่ค่อยถูกนะ Ether เนี่ยก็ ลงมาเรียบร้อยแล้วเออลงมาแล้วนะครับแล้วก็มีอาการเด้งขึ้นไปตรงนี้นะครับก็ไปเกาะแนว อี เอ็ม เอ เก้า เรียบร้อยนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะเมื่อวานที่คุยกันไว้ว่าแนวนี้ก็น่าสนใจนะ สี่พัน นะกด short ลงมานะแล้วก็จะมีแนวอีกอันหนึ่งสเกลรับเป็น short ไป สี่พันหนึ่ง สี่พันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้า นะครับตรงนี้นะก็จะเป็นแนวสำคัญที่เราก็คิดกันไว้ว่าถ้าเกิดมันจะ ปรับตัวเป็นขาลงจริงๆนะตรงนี้เป็นจุดเด้งขึ้นมาให้ short ลงมาเล่น gap ไปที่ อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็ได้หรือจะลงไปถึง Super สิบเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยโอเคมาดู Dogecoin หน่อยนะครับ Dogecoin เนี่ยก็เหมือนจะอยากจะฟื้นนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็เด้งขึ้นมานะครับเกาะ อี เอ็ม เอ เก้า เรียบร้อยนะครับเป็นแหลมๆขึ้นไปเนาะเป็น spike ก็ยังไม่ถึงนะก็แนว อี เอ็ม เอ เก้า นะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเก้า นะโดยประมาณนะครับก็ตรงนี้เป็นจุดหน้า short ก็ค่อยๆสเกลไปนะครับเพื่อนตรงนี้นะผมว่ามันก็ เล่นยากเหมือนกันนะเอาจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกาะแล้วมันรูดลงเลยไหมนะก็ลุ้นให้เป็นคล้ายๆตรงนี้นะ เขียวๆนิดนึงแล้วก็รูดลงต่อนะครับ สองสาม วันนะตรงนี้นะครับก็อยากจะให้มันลงไป test low ตรงนี้นะครับหรือลงไปแล้วก็ sideway ในกรอบอยู่ที่โซน ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะมาดูโซหน่อยนะครับโซนี่ก็เด้งขึ้นมาเนี่ยเหมือนจะหมดแรงแล้วจริงๆนะครับเพื่อนแท่งเทียนนะครับเป็น doji แต่เป็นเขียวหน่อยนะครับมาเกาะ อี เอ็ม เอ เก้านิดนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้กำลัง ต้องลุ้นนะว่าแท่งถัดมาเนี่ยมันจะรูดลงมาหรือเปล่านะครับก็มีแนวหน้า short อยู่ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับโดยประมาณ โอเคมาดู เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยก็เขียวมาสองวันนะครับเพื่อนตรงนี้นะเด้งมายังไม่ถึง อี เอ็ม เอ เก้านะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ผมคิดว่าชุดนี้น่าจะมาเกาะแค่ อี เอ็ม เอ เก้านั่นแหละนะแล้วก็ลงต่อนะครับปรับตัวเป็นขาลงต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้นะก็ลุ้นๆประมาณนี้นะครับ โอเคก็น่าจะครบทุกตัวแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกัน โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าก็ ทั้งทั้งตลาดเนาะเมื่อวานปรับตัวเป็นขาขึ้นนะในภาพ week เนี่ยเกือบทุกตัวเนี่ยก็เป็นแท่งแดงนะครับเรียกว่าทุกตัวดีกว่าไม่ใช่เกือบทุกตัวทุกตัวเป็นแท่งแดงนะครับเพื่อนก็ผมมองว่าก็เป็นจังหวะต้องหาจังหวะเข้า short เพิ่มนะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยคิดว่าอาจจะมีโอกาสนะที่มันจะรูดลงไปนะครับถ้าเกิด อินกับ cycle สี่ปีนะครับตรงนี้มันถึง cycle สี่ปีแล้วแล้วก็ทิ้งตัวแล้วด้วยนะครับเพื่อนซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็น spike ของความผิดพลาดหรือ Exchange มากินหรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่อารมณ์เนี่ยคือทุกคนในตลาดก็หวาดกลัวนะครับก็แนวโน้มเนี่ยมักจะ sell กันซะส่วนใหญ่ผมเดาว่างั้นนะครับขายทิ้งหรือตลาดนี้มันหมดหวังแล้วอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดจุดตัดสินใจแล้วกันเนาะว่าเพื่อนๆจะเปิดสัญญาณเป็น long หรือจะเก็บ spot เพิ่มซึ่งมันก็ไม่มีผิดมีถูกนะครับเพื่อนก็ขึ้นกับแนวโน้มของตลาดนั่นแหละแต่ว่าผมเองเนี่ยก็มองว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่น่าจะจบคลื่นแล้วนะครับแล้วก็ทิ้งตัวเป็นขาลงเริ่มต้นขาลงซึ่งจริงๆบางทีมันอาจจะเด้งขึ้นไปสูงก็ได้นะครับแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะทำ all time high แล้วนะครับในรอบนี้เนาะก็คงวิเคราะห์ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับโอเคคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้แล้วก็ช่องในเครือช่องหนึ่งก็คือ Everyday Trade นะครับเมื่อก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ